Như cái nằm bị phau này rồi về bắt, không mong mong mang lại phụ phụ cái không

อปตอนนี้แม่กี่ปีอะแปดสิอ่ะแีล่แปดสิบสนี้แปดสิองจ่อนี่เปบ้าแม่อยูสปีเมื่อปีแล่วแม่บอกว่าอายุแปดสิบมปีนี้แม่บอกว่าปดสสองเนี่ยแล้อยสามปีแม่บอว่าจอยู่สาปีไป

แต่แม่ยื้อไม่สามปีอไปกันหมดแล้นี่แปดเ้ารอโอ้ยังไม่ครบอะไรยังม่ปดสิบ้าต้องครบแปดี่บห้าใช่ไหมอยู่ก็เดี๋ยวพอปีหน้าแม่บอกแปดบเอ็ดิยังยื้ได้อีกสองปีกว่าเราเออ

ออไเจอปองอยเลยต้มันนองยอออต้แคลมตงมอฮะพอแคลมะวะอไม่รู้เลยต้องไปท่ามเนี่นู่เลยเออแม่บอกท่ามเลยแมู่เนกมอไปถึงไปถึงบากเจ้ารีดแล้วแม่เออนั่นนึก